โอ้ปลาใหญ่แท้ติ
ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้อง
มาลุ้นกันพี่น้องนี่
โอ้โห
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้
โอ้โห ติดติดกัน
โอ้ติดกันพี่น้อง
ติดกัน
สองหลังเลียน
สองหลังเยอะเลย
ปลาอันนี้นะมันมักไปอยู่เป็นกลุ่มเป็นอันนี้ได้ อู้เจ๋งนะเจ๋งนะ อู้ สามตัวเลียน
บ่
มันถึกเลียนกันคักอหลีพี่น้อง มันถึกแบบ มันติดกันเนาะ
อืมปากมือเฉยเลยปลา
สี่สี่แสนห้า ป้าพี่น้องได้สี่แสนห้าสิบพันกีบเนาะตกเป็นเงินบาทกะ
เออ อ่า
เดี๋ยวน้องอันสิขึ้นให้ในคลิปเลยเนาะก็บ่แน่ใจ
ตกเป็นเงินบาทสี่แสนห้าสิบแม่นบ่
กราบสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันเนาะ มาเปิดคลิปอยู่น้ำเซ่พี่น้องมื้อนี้น้องอันแล่นเหือเนาะ แล่นเหือก็คือนี่แหละพี่น้องขับเรือเที่ยวนี่แหละเนาะ ตอนนี้ก็เป็นตอนแลงๆสีแลงๆพี่น้อง คนก็บ่ค่อยมีก็เลยให้เด็กน้อยอ่า แล่นถ่าเนาะ จ้างเด็กน้อยแล่นถ่า เดี๋ยวน้องอันสิไปยามเพียกกันน้อยๆพี่น้อง เพียกที่ใส่ไว้ น้อยๆใส่วางมือว่านนี่เนาะไปใส่กันน้อยๆ น้อยก็ยามไปแล้วมื้อเช้านี้ได้หกโตว ก็เสียบเหยื่อไว้เดี๋ยวสิไป ยามเบิ่งตอนแรกเนาะพี่น้อง สิไปยามเบิ่งแล้วก็สิไป เสียบเพียกตื้มอีก เดี๋ยวมาเบิ่งมาหาเบิ่งพี่น้องถ้าไปมุดเหยื่อมาเนาะมึงนึงนี่ มาหาเบิ่งว่าสิได้ มันสิถึกอยู่บ่ยามรอบแรกกับรอบเช้า รอบเช้านี่น้อยๆถ่ายคลิปอยู่เนาะพี่น้องไปเบิ่งได้ในช่องน้อยๆพูด เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งรอบแรกว่า มันสิถึกอยู่บ่ เฮาใส่อยู่นี่แหละพี่น้องใกล้ๆนี่แหละเนาะ เช้านี้ได้หกโตว บรรยากาศดีเลยพี่น้องยามแลง ตะเวนกำลังสิตกผู้ นี่เนาะพี่น้องข้างหน้าเฮาใส่อยู่ เดี๋ยวเฮาก็สิมาแถวนี้ ลงไปเบื้องท่า ท่าเรือ ฮอดแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่เฮาใส่อยู่นี่เนาะ เฮามัดไว้ในนี่แหละ น้ำก็ขึ้น มื้อวานนี้น้ำ น้ำ น้ำบ่ขึ้นน้ำบก มื้อนี้น้ำมันขึ้นน้ำมันซื่น
เออขึ้นเลยเนาะถ่วมมันนี่เนาะ
เออ ตอนบ่อนเฮามัดแต่ จะมานั่งหัวพี่ นั่งหัวบ่
ฮะ
หัวโตคือพี่ดา
<laughs> ยังหัวตรงเพื่อ
มันบ่ เฮาใส่นี่มันตรง
โอ้มันตรงแล้ว
อาศัยเอาจำนวนนี่
เอาจำนวนหลายๆจะมุดเหยื่อบ่
อ้าวหัวโฟม
บ่ได้เสียบบ่
เสียกำลังเสียแล้วป้าหาตู้ของยาย
เอา
โหม
ใส่หลายๆมือ ใส่หลายๆมือเอา ยามหลายๆมือ คอยผมไปทีละหน่อย พี่น้องเอ้ย น้ำไหลแห้งขึ้นกว่าเก่าเด้นี่
จามจะได้ จั่งเอาขึ้นมาจั่งซี้บ่บัดนี้
เอ๊ะ เออ โอ้ยสิแล้ว
มื้อเช้านี้ได้
เออ
จักโตเกาะ หก
ได้หก เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่ว่าเอาเหยื่อ เออบ่แม่น เอาเหยื่อปลากดมาใส่น้ำใสๆนั่นคือไอ้คอนว่า เหยื่อมิ้น
เออ เหยื่อที่มันมิน
ถือบ่จักปลากด เออ ว้าคือว่ะ
มันเกาะกับอันนั้น
คือเว้ย
โอ้ คันสองอันนี้ สองเพียกนี่ยามม่วนเดะ สองอัน
สองอันเนี่ยได้
เอ้า ยามมีเพียกสองอันยาม มื้ออื่น คือสิยามม่วนขนาดวะ
เออ
มันหลอนทุกหลังแม่นบ่
เออบางหลังก็บ่ร้อนหรือว่ามันบ่เทิงดินบ่ตัวเทิงดินนี่มักร้อนอยู่ ตัวซุมนั้นบางเทื่อมันก็บ่ร้อน
ซุมบ่ถึงดินน่ะบ่
เออ แต่ว่ามันบ่มีบักกะโตนมันบ่เทิงดินมันก็บ่ร้อนมันก็ เสียบมื้อเช้านี่เสียบสองตัวหลายได้ ได้เพียกอยู่โอ้
ปลามันอยู่พื้นดินพู้นเนาะ คันบ่ถึงแม่นมันบ่ได้กินเนาะ
อืม
เราต้องเอากระโตนหนักหนักพี่น้องเอ้ย หย่อนมันลงให้มันจำพื้นดินเนาะ คันมันบ่จำปลามันก็บ่กินนะ มันก็บ่เห็นเหยื่อ
หือ
เพราะว่าปลามันอยู่พื้นดิน
หือ หือหือ ว่า มันคือบ่เจอให้เบิ่ง
เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งพี่น้อง
เจออยู่บ่
ว่ามันสิเจออยู่บ่ หล่อนทุกหลังอะดี
อืม เสียบจนเมื่อยนะ
เหยื่อมินคือสิถึกเนาะ
ฮะ
เหยื่อสายปลากดนะคือสิถึก
โอ้ปลาใหญ่แท้ติ
ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้อง
มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
ไปไปตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
โอ้
โอ้โห เออเจอบอล จื่อไว้ก่อน
โอ้ เจอแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ ปลาเนื้ออ่อนเขาเอิ้น อืม ปลาหายาก
ป๊า ดคันมันเจอแบบ ติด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 คือสิม่วนเนาะ
อืม
เจอแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง
คันโตใหญ่กว่านี้อีก เอ้ย ติดๆกันอีก
โอ้ ติดกันพี่น้อง
ติดกันเลย
สองหลังเลียน
สองหลังเรียงเว้ย
ปลาอันนี้นะมันมักไปอยู่เป็นกลุ่มเป็นอันนี้เดะ
มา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  อ่ะ
คันมันถูกอะมันก็มักใกล้กันเลยคือมองครับพี่น้อง
อืม มองมันถึกมองตอนนั้น
เออสองโตเลยพี่น้อง
เจออีกแล้วแม่ เขียนติดกันอีกแล้วแม่ แสดงว่าหมากเบ็ดเราก็โอเคอยู่เลยเนาะ
อืม
อันนั้นเจออีกแล้วเจอ
อู้เจออีกแล้วเจออีกแล้ว อู้
สามตัวด้วย
สามตัวเลียน
เห็นบ่นี่บ่
มันถูกเลียนกันคักอีหลีพี่น้อง
บ่นี่
มันถูกแบบ มันติดกันเนาะ
อืมปักมือเฉยเลยนี่ปลาหาย
ก็ญ้อนแหล้วแบบเราสิแบบมันสิถูกหลายหั้นนะอื้อ
น้ำขึ้นเนาะ คือของเขาเขา น้ำมันขึ้นเขาโอ้ย
น้ำมันขึ้นแล้วมันถูกหลายหั้นนะ โอ้พี่น้องเอ้ยมันถูกเลียนกันคักอีหลี นี่สามตัวเลย แต่มันหักโตบ่อยากใหญ่ปานใด
อืม
คันโตเต็มใหญ่มันแบบมันสิใหญ่กว่านี้
สามตัวแล้วมัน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  พอได้เสียบอยู่ดอกเนี่ยนี่เนาะ
อืม
อืมถือต่อ
กลางวันก็ถูกอยู่
บ่ บ่บ่โซ่อีกแม่
ห่างเนาะตัวนี้
เอ้ยมันห่าง เอามาเสริมก่อนมื้ออื่น
ตัว
มันไก่อันนี้มั้ง
ตัวหมาเงาะเอามาเสริมเบิดบ่
เออเสริมหมด เฮ็ดเบ็ดนะนี่ มันยังหน่อยหนึ่งนะยังประมาณสิบกว่ารัง
อ๋อ
มันฮอดโต๊ะบ่
ถืกแล้วถืกอีกแล้วพี่น้อง
โอ้
โอ้
คักว่ะ
ม่วนอะดิข้อยอยากมายามแต่มื้อเช้านี้
เนาะ
<laughs> อยากให้บักรัดมันมาแล่นเปลี่ยน นั่งเบิ่งซื่อๆก็แบบมันยามมันถืกคือจั่งม่วน
ม่วนหั้นแหละ ใส่ได้หลายเนาะ ไปเสียบไว้ซะเนาะของลุงบ้งไปบ่มื้อนี้
ไปเสียบไฟก็ได้
พอดีเอาเอาจักรขึ้นไว้ก่อน
ไปเอาจักรขึ้นไว้ก่อน
เพราะตอนเช้าเรายามมันหลาย
มันแฮ่ง
ก็คือ
แฮ่งยามเช้ามันแฮ่งกลางคืนมันกินเนาะ
อืม
ยามเช้าแฮ่งโอกาสถูกหลาย เสริมเพียกว่าครึ่งใส่นำเป็นหยัง มื้ออื่นบ่จั่งเสริม
อืม อืม
พอดีเนาะมื้ออื่นน้ำขึ้น คันแม่นน้ำขึ้น
ขึ้นไปซื้อกันมันตกส่ำนี้ขึ้นจักหน่อยพอดีอยู่ดอก อ้อห่างอีหลีแท้
น้ำอีหลีบ่
เอามาเสริม
ตอนนี้ก็เรายามจนสุดเลยเนาะพี่น้อง เราก็เสียบเหยื่อจนแล้วเดะ เดี๋ยวเราสิสรุปแล้วก็คือได้สี่โตพี่น้องนี่เด้
น่ะหมุนมันเด้อแทน
นี่เด้สี่โตก็เรามายามตอนกลางวันเนาะ มันบ่อยากถืกคือตอนกลางคืน แต่ว่าบางคืนตอนเช้าก็ได้หกโตก็ลื่นกัน
สองตัว
สองโต เดี๋ยวจักหน่อยสิเอาเรือไปไว้เนาะพี่น้อง
มันถูกแต่ในคุ้มมันพี่น้องคันน้ำขึ้นเนี่ยมันสิถูกทั่วเส้นอยู่เห็นลุงบอกแล้วว่า
อืม อืม เลาว่าคันน้ำขึ้นนะมันสิถูก
น้ำมันบกแล้วมันอยู่แต่ในคุ้มมันมันอยู่บ่อนแถวน้ำเลิกหั้นเป็นบ่อนเป็นบ่อนไปมันบ่ย้ายกันคันน้ำขึ้นแล้วมันย้ายออกหากินมันก็กินไปเบิด
เดี๋ยวเราสิไปเสียบของลุงบ้งไว้ เลาเพียกแล้ว
เอาไปตื่มกันเนาะมื้ออื่น
อืม มื้ออื่นยาม ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปอันนั้นก่อน เอาเรือไปไว้ก่อนจักหน่อย เสียบแล้วนี่ขี่ไปเอาเรืออยู่ท่าเนาะ เอาเรือไปไว้เพราะว่าน้องอั๋นก็แล่นเรือมื้อนี้ ก็เอาไปไว้ท่า ไป ตอนนี้ก็เอาเรือขึ้นแล้วแล้วเนาะพี่น้อง เอาเรือขึ้นแล้วน้องอั๋นก็มาเรือนเดี๋ยวสิ
มารับเงินบ่
นับเงินให้พี่น้องเบิ่งก่อน ข้อยแนบไว้แล้วแหละ จักได้เท่าใด
แล้วเท่าไหร่ก็อยากอยาก
เดี๋ยวสิมานับเบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
ยืนนับอยู่นี่แหละ
นี่นี่ก็ได้
อีแม่เฮ็ดกินเลย เพราะว่าแนบไว้เด้
มือนี้ก็ได้ได้
เออเป็นเศษอ่ะ
อ่ะคือปึกปึงใหญ่แท้เนาะ
เป็น
มีแต่ใบพัด
<laughs> ปึงใหญ่เลย
คุณใหญ่มีแต่ใบพัด
ตัวนี้สามสิบ ตัวนี้สองแสน สองแสน สอง หิวข้าวจนมือสั่นสี่ห้า สองสี่ห้า ป้ามือสั่น สามแสน อ่ะสามแสนเลยพี่น้องตัวนี้
อันนี้สามแสนอันนี้ปลายมานี่ตัวนี้เท่าไหร่วะ
ตัวนี้สามสิบสี่ห้า
สองสี่หก
หกเจ็ดแปด แปดเก้าสิบสี่สี่แสนห้า ป้าพี่น้องได้สี่แสนห้าสิบพันกีบเนาะตกเป็นเงินบาทกะ
เออได้พี่น้อง ประมาณ
เดี๋ยวน้องอันสิขึ้นให้ในคลิปเลยเนาะกะบ่แน่ใจ
ตกเป็นเงินบาทสี่แสนห้าสิบแม่นบ่
อืม
ประมาณ
ห้าร้อยบ่ถึงบ่
กายหกร้อย
หกร้อยเนาะประมาณหกร้อยกว่าพุ่นแหละ
หกร้อยกว่าพุ่นแหละพี่น้อง
สี่แสนแปดสิบพี่น้องเอ้ยเงินทอนจักเท่าใด
อืมได้หลายอยู่
ไปเดี๋ยวสิมาเฮ็ดกินแลงเนาะพี่น้อง
หักเอาเงินทอนออกแล้ววะเนี่ย
เนี่ยเงินทอนประมาณสามสิบนี่แหละ
โอ้
เออได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดกินแลงสิเฮ็ดอิหยังกิน
ไปทอดลูกชิ้นพี่น้องตำบักหุ่งทอดลูกชิ้น
ตำบักหุ่งกับทอดลูกชิ้น
แล้วก็ทอดหมูนะพี่น้อง
ทอดหมูนำเดี๋ยวเราสิทอดลูกชิ้นกินนำ
ผ่า
ข้อยเห็นในอันนั้นพี่น้องเอ้ยเห็นเขาเจ้ากินใน TikTok เขาแชร์เป็นตาแซ่บอะดิ
จะแซ่บเนาะ แต่ว่าเขาบ่ได้ผ่าแบบนี้เลยล่ะ
อืม
แต่นี่มันผ่าแบบเด้งด่วน
ข้อยหาแบบใกล้เคียงที่สุดน่าจะตัวนี้แหละ อันนี้ <laughs> ใกล้เคียงกับที่เขากินแน่นั่นแหละ
อ๋อ
คันเราซอยเป็นเกี๊ยวหั้นก็คือสิแบบเดียวกันเลยพี่น้อง
แต่ว่ามันต้องเขาต้องคอยซอยเนาะใส่เวลา
แม่นใช้เวลา
แบบได้ลูกชิ้นอัน ตำบักหุ่งพี่น้องบาดนี่ ในใจขอยอยากตำบักหุ่งหลวงพระบางนะคะมันใครเห็นดีเห็นสอบเนาะ
เห็นดีจ้ะ ออกไปแต่อีตัวสงสาร
บ่มีคนเห็นดีเห็นสอบนำก็ได้สิอันนี้ ใส่ปลาแดกพี่น้อง ใส่ได้ก็นัวได้ได้ปลาแดก แต่ว่าเขาเขาจะเน้นข่อยว่าบ่ต้องเข้มเด้อเขาก็เลยสิใส่ตามเขา ตอนหนึ่ง กับน้ำปลาแดกตอนนิดนึง แป้งนัวพี่น้อง ใส่ได้นัวหลายใส่ใส่ใส่ ปลาแดกตัวเออเป็นนัวตัวนี้มันนัวนัวเพราะว่ามันเป็นแป้งนัวตำบักหุ่งโดยเฉพาะ ใส่น้ำตาลพี่น้อง
หาเบิ่งเอาดู
เพื่อนว่างไว้ใช้น้องเป็นไง
เออข่อยเก็บบางหน้ามากของกระโปรงไว้ หน้าออกกันเลย หน้าน้ำได้หลายเลยกุ๊กเฮา น้ำมะขามเนาะพี่น้อง
ไม่ใช่ร้ายเรื่องเปรี้ยวแล้ว
บ่ใส่ได้หรอกเนาะ
ซ้ำอันน่ะได้ปี จะหัว
หืม
สมมุติบัญชีเขาน่ะมันบ่เห็นน่ะ
เล่นอยู่ไสล่ะบัดนี้
พี่ตาลน่ะถามเบิดทุกคนเนาะแล้วก็เกณฑ์กันเบิดทุกคนหาในถังขยะหาเบิดทุกหม่องทุกบ่อนย่านว่าเขาจะเอาไปถิ่ม บัดนี้ไปเห็นอีแม่เราไปเก็บ แม่พี่นะ ตัวเองเก็บเองก็บ่ฮู้ว่าตัวเองเก็บนี่ เอาบุเราดื้อผู้เฒ่าเนาะ
อ๋อ
เมียนเองน่ะก็ดื้อว่าตัวเองเมียน
อืมเบิ่งไกลๆเด้อบ่หยัง
แล้วก็หา
ซีมก่อน
สมมุติ
ข้อย
ชิมกัน
บัญชี
เฮ็ดแบบ
เนาะพี่น้อง
อ่ะสมมุติบัญชีบ่มีเงินซะบ่ สมมุติบัญชีเปล่า
แบบบ่ส้มบ่เปรี้ยวบ่หยังได้เป็นแบบ
เดี๋ยว
รสชาติธรรมชาติได้นี่
เออนั่นแหละธรรมศาสตร์น่ะ
ใส่แล้วบ่น้ำตาล
สะเดา เฮ็ดแบบตำแบบโบราณโบราณธรรมชาติธรรมชาติ
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวพี่น้อง
ไปพี่น้องเตรียมตัว
ตำแบบโบราณมันจังแซ่บ
บอกเอาว่าน้ำจิ้มลูกชิ้นคันเอาก็ไปถอกเอาเด้อ
มาพี่น้องอาหารแลงครับอ่ะโห้ยบ่ไง
เดี๋ยวพวกดังๆเลย อดกับมิ้นไปมิ้นไปยืนฉันเรียนมาแน่บอกคุณปะคุณมาเห็นยังมาแน่จะบอกคุณปะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแลงเนาะ เอ้ยก็จะซิมเบิ่งเบิ่งตำบักหุ่งแบบสไตล์แบบโบราณโบราณข่อยเฮ็ดแบบสไตล์โบราณ เฮ็ดแบบบ่เผ็ดบ่เค็มบ่ส้มนะแบบรสชาติที่กลางๆคนทั่วไป เส้นซอยบักหุ่งก็อ่อนๆ โบราณบ่นี่
โอ้เสือไม่ได้ถอดเสือเสื้อ
หวานบ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
บ่งอกตัวนี้
กินข้าวแลง
ไปซิมเบิ่งไงดุน ไปใส่เป็นนัวคือจังว่าบ่ได้
สีสัน
หวาน
แม่นสมอสีสันเป็นตาแซ่บอยู่
เป็นนัวเลยตำบักหุ่ง ต้องใส่หน่อยเดียว
หวานอิหยัง
พอดีพอดี บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เค็มเออ นี่แหละรสชาติ
บ่เผ็ดบ่เค็มบ่นัว
หนาวมาอีกแล้วเนี่ย
แต่มันเค็มกันพี่ให้มันเค็มเค็ม เค็มแต่มันกินบ่แซ่บ
อืม
พอดี
เนาะ
รสชาตินี้พอดีแล้ว ถ้ามันเค็มมัน
มันนัวเหรอ
อืม แบบบ่เผ็ดแต่แบบบ่เค็มเกินไปเนาะบ่เผ็ดเกินไปพอดี
เอาไว้น้ำจิ้ม
สะโอ้ย
อืมบ่ใส่ดาว
อิหยังเอาน้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหยังจิ้มน้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้มลูกชิ้นนะ
บ๊อบมาถึงก็ได้
มานี่ก็
อืมนั่นคือแล้วเห็นเนาะ
มาถึงบ้าน
อีปีเด้ เอาโจ๊กใหม่ได้รุ่นในที่ก้อย
เอออะไรอยู่ดอกเพิ่งอยู่ดอกกูกินข้าวเหนียวละบ่ได้ได้
แต่อีเดินนะ อืดเด้อ
มันนี้ยังบ่ได้กินข้าวเหนียว
กินได้เผิน
แล้วกินแต่นะมันป้วนท้องบ่วะ
จะกินเบิดหันมันสิอยู่ได้วะ
กินไม่ได้
มันป้วนท้องเนาะก้อย
เอาบ๊อบ
มันกินแต่นะ
ทั้งนี้บ่
ถึงแล้วคันอันนี้บ่วาง
โอ้มันค่ะเอาออกมาเอาออกอืม
เอาไว้ทั้งขางอีปีเหรอ
อันนี้ยุบสถานที่เอามาเบื้องกูบัดนี้ก่อน
เออเออมันสีรุ่นไหน อืม เอาบ๊อบแบบนี้
อืม
เดี๋ยวบ๊อบเอามาผิด
ไม่ดูบ่
ผักค่ะเขาสิกินผัก
เอาไปบอกกันค่ะ
โอ้ยอยากเที่ยว
ฮะ หมูอย่าเข้มบ่
โอ้ย
ดีๆมันจะบ่เปลือง
ระวังโรคไตถามหากินเค็มหลาย
มันบ่เผ็ดมันบ่เค็ม
มันกินได้เรื่อยๆเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย